ยแต่บ่หลายใจคือใครคนนั้น มีฮักให้เจ้าทุกวัน สิพอแทบตายก็คอยได้บ่
โอเค ลองร้องปากเปล่าท่อนเมื่อกี้ที่ท่อนฮุก
อ้ายหล่อบ่หลายแต่บ่หลายใจคือใครคนนั้น
โอเค ถ้าอยากจะให้เสียงที่เราเปล่งออกมา มีพลังมากขึ้น เราจะต้องทำยังไง รู้ไหม
ไม่ครับ
อย่างคำถามที่เราบอกว่าทำไมเวลาที่เราร้องแล้ว เมื่อตำแหน่งเสียงมันอยู่หน้าแล้วทำไมเสียงมันถึงผลักไม่ค่อยได้ หรือว่า control ยากก็เพราะตัวนี้ หลักการเช่นเดียวกัน ถ้าเราต้องการอยากจะให้เสียงเรามีพลัง พลังไม่ใช่ความดังนะเข้าใจไหม พลังหมายถึงว่าเสียงมีความรู้สึกที่มากขึ้น จะต้องทำอย่างไร เมื่อเราร้องโน้ตนี้ มันก็กลับเข้ามาสู่หลักการที่ครูอธิบายไปก็คือ ถ้าเราอยากจะให้เสียงเรา control ง่ายขึ้น เราก็ต้องพยายามควบคุมลมให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตำแหน่งเสียงคือตำแหน่งเสียง การบังคับลมคือการบังคับลม เพราะฉะนั้นเมื่อโน้ตมันเท่านี้เมโลดี้มันเป็นแบบนี้ จะทำยังไงจึงจะทำให้เสียงเรามีพลังมากยิ่งขึ้น ก็คือให้ใช้การเกร็งคอ เกร็งท้องเพื่อสร้างลมให้มีความแรงความแน่นมากขึ้น เหมือนถ้าเราเป่าลม ปล่อยสิ เราจะรู้สึกว่าคอเราเกร็งน้อย แต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะเป่าลมให้มีความแรง รู้สึกไหมว่าคอเราจะเกร็งมากขึ้น ท้องเราจะแน่นมากขึ้น เช่นเดียวกัน อ้ายหล่อบ่หลาย แต่บ่หลายใจคือชายคนนั้น เราปล่อยสรีระ เราปล่อยสรีระ กล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อคอท้องเราไม่แน่น เสียงมันเลยไม่มีพลัง แต่ถ้าเราเกร็งคอเกร็งท้องเหมือนกับการบังคับลมแบบ อ้าย อ้ายหล่อบ่หลาย แต่บ่หลายใจคือชาย เห็นไหม พอเราเกร็งปั๊บเสียงเราจะมีพลัง พลังไม่ใช่ความดัง พลังคือเสียงที่แสดงถึงความรู้สึกที่มากขึ้น เหมือนกับมานี่กับมานี่ อันไหนมันให้ความรู้สึกมากกว่ากัน ความดังเท่ากัน เข้าใจ เช่นเดียวกันเวลาที่ร้อง อ้ายหล่อบ่หลาย แต่บ่หลายใจคือชายคนนั้น แต่ถ้าเราเกร็งคอเกร็งท้องเพื่อสร้างแรงในการผลัก ไอ ตำแหน่งเสียงยังคงอยู่นะ ไอ หล่อบ่หลายแต่บ่หลายใจเก่งไว้คือชายคนนั้น หน้าตามันเป็นแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าครูพยายามทำให้เห็นชัดว่า ต้องเกร็งแบบนี้แต่เวลาร้องจริงคือเราไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้แต่ตอนนี้เรากำลังเรียนอยู่เพราะนั้นคือ ยิ่งเอ้ยรอยิ่งเราเกร็งเท่าไหร่มันทำให้เราแยกความแตกต่างระหว่างการปล่อยกับการเกร็งได้ดีมากขึ้นเข้าใจไหม ไหนลองทำสิ